เราจะห่อขนมเทียนใบงากันนะคะ อันนี้ต้นงาขี้ม้อนนะเจ้า ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ เล่นน้องหมาเสร็จก็ล้างมือเรียบร้อยเลย <laughs> ล้างไม้ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ใบงามๆ เก็บไปบางส่วนนะคะ ใบงามๆ อันนี้ค่ะ งาขี้ม้อนนะคะ ตี้เมล็ดเฮาเอาไปแป๋งข้าวนุ่งงาหรืองาตำอ้อยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือเดือยหินนะคะ เนี่ยค่ะ พอแก่จัด อันก็บ่แน่ใจว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีขาวนะคะ ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆ เดือยหินเนาะ มีอยู่สามก่อนะเจ้า รอมันแก่แล้วอันจะเพาะเมล็ดนะ เป๋นต้นกล้าแล้วค่อยแบ่งปันเพื่อนๆ เนาะ ถ้าเอาไปเป๋นเมล็ดเนี่ย บ่แน่ใจว่ามันออกหรือบ่ออกนะ ปี๋ตี้แล้วนี่ บ่ใจ้ปี๋ตี้แล้วกั๋นเนาะ อันเอามาปลูก มันบ่ใหญ่นะคะ มันบ่ออกเลยนะคะ แล้วอันก็สั่งเป๋นต้นกล้ามาสามก่อนะคะ จากดำแล้วมันเป๋นสีขาวเพื่อนๆ นี่ เป๋นสีขาว เริ่มเป๋นเดือยขาว เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ ปี๋หน้าเฮาจะมีต้นกล้านะ บ่าเดือยหินแล้วเจ้า เดือยหินนี่ก็เมล็ดจะอี้เอาทำเป๋นเครื่องประดับนะเจ้า กิ๋นบ่ได้เนาะ ชนิดตี้กิ๋นได้คือเดือยข้าวเหนียวนะคะ แต่ก็คือต้นรากและใบนะเจ้า อยู่เข้าตำรับยาสมุนไพรไทยเนาะ แต่เปิ้นเอาไปทำอะหยังอันเนี้ยก็บ่ฮู้นะเจ้า บ่ได้ศึกษาขนาดนั้นเนาะ แต่อันเอามาปลูกดูเล่นนะเจ้า เอาเป๋นเครื่องประดับเนาะ ก็คือมันบ่หันมาเมินแล้วนะเจ้า นะคะ ไอ้เปิ้นฮ้องว่าเดือยหินนะเจ้า ไปดูแม่ทำขนมเทียนกั๋น อันนี้โบะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพ่อจะขูดนะเจ้า วันนี้เฮาจะเป๋นไส้มะพร้าวและใส่งาขี้ม้อนเลยนะเจ้า อ่ะ ขนมเดือนยี่เป็งนะเจ้า ขนมเทียนใบงาเนาะ นี่แผนกขูดมะพร้าวนะ อันนี้เป๋นงาขี้ม้อนนะคะ ในส่วนของไส้ขนมเทียนนี่ก็คั่วเรียบร้อยนะเจ้า มาผสมแป้งกั๋นเนาะ อันนี้ใจ๊เป๋นแป้งข้าวเหนียวนะเจ้า ส่วนผสมก็มีแค่น้ำเปล่านะเจ้า ถ้าใผกั๋วติดตองก็ใส่น้ำมันลงไปก็ได้นะเจ้า น้ำมันพืชเนาะ แต่แม่วันนี้บ่ใส่นะเจ้า เพราะว่าเฮาห่อเป๋นขนมเทียนใบงานะเจ้า บ่ต้องทาน้ำมันตี้ใบตองก็ได้นะเจ้า เนี่ยค่ะ นวดแป้งเสร็จเรียบร้อย ไปห่อขนมตวยกั๋นเนาะ อันนี้ใบงาเก็บมาตะกี้นะเจ้า ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ใบตองก็บ่ต้องทาน้ำมันนะเจ้า ตัดแล้วก็เอาไอ้ผ้าเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยในส่วนของใบตองเนาะ วันนี้เป๋นไส้มะพร้าวกับเมล็ดงาขี้ม้อนนะเจ้า เวลาขบมันจะต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บนะคะ วิธีห่อก็ง่ายๆ นะคะ ทำเป๋นลูกกลมๆ เนาะ ใส่ไส้แล้วก็เอารองด้วยใบงาแล้วก็มาห่อนะคะ เดี๋ยวถ้าใผห่อขนมเทียนบ่จ้าง เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้ไปด้วยกั๋นนะเจ้า ในวิธีห่อก็คือม้วนมันเข้าไปนะเจ้า ขนมห่อใบตองห่อง่ายนะเจ้า ขนมเทียนจ่อมลงไปก็มบซ้ายมบขวาแล้วกดลงมานะ ยัดจีบลงไปนะคะ ก็เป๋นขนมเทียนนะเจ้า ฝีมือของอันนี้ฝีมือกลางๆ นะเจ้า บางท่านเปิ้นก็จะม้วนเป๋นแบบแหลมๆ อย่างสวยเลยก็มีนะเจ้า อันนี้ก็ขนมเทียนบ้านๆ อันก็จะห่อได้ประมาณเนี้ย ฝีมืออันมีแค่นี้ <laughs> ถ้าแป๋งขายเอางามกว่านี้แหมน้อยก็ได้นะเจ้า อันนี้แป๋งกิ๋นนะ กิ๋นตี้บ้านนะเจ้า อันชอบกิ๋นขนมเทียนห่อใบงาเนาะ เกยกิ๋นตั้งแต่สมัยรุ่นยายนะเจ้า ห่อเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็ขนมเทียนทั้งหมดนะเจ้า ห่อเสร็จเรียบร้อยเนาะ มาถึงขั้นตอนก๋านนึ่ง เฮาก็จะเอามานึ่งไว้ประมาณสัก 20 นาทีก็น่าจะสุกแล้วเนาะ ในส่วนของไส้ขนมนี่สุกเรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อย หน้าตาขนมเทียนใบงาของเรานะเจ้า มีสอดไส้เมล็ดงาตวยนะเจ้า ขบมันก็ดังต๊อบแต๊บ ต๊อบแต๊บ ต๊อบแต๊บนะเจ้า โอเคเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขนมเทียนห่อใบงาค่ะ